สวัสดีค่ะครูปาวครูปาวตอนนี้นะอยู่สาขาอุดรธานีใช่ไหมคะ อยู่สาขาอุดรธานี วันนี้นะคะ มาเสกสวยถึงอุดรเลย ถ้าไม่มีโควิดคงไม่ได้มา
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่มีโควิดมือทองอย่างครูปาวคงไม่ได้มาอุดรธานี เพราะงานที่กรุงเทพเราก็ล้นมือแล้วนะคะ ตอนนี้ทางจังหวัดยังทำงานได้อยู่เนาะ
ใช่ค่ะ
เรามี2สาขานะคะ เมืองทองธานีแล้วก็อุดรธานีนี่เหมือนกันเลยนะคะ เมืองทองธานีแล้วก็อุดรธานีนะคะ เรามาเสกสวยให้สาวๆอุดรธานีกันนะคะ ตอนนี้ ครูปาวสักคิ้วสไลด์นะคะ3มิติอยู่ 7,900 บาท
ค่ะ
ถ้าลายเส้น 9,900 บาท ถ้างานแก้ 15,000 ถึง 20,000 เนาะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้ตอนนี้จัดรายการอยู่ 3,999 บาทนะคะ 3,999 บาทเป็นเลขดีนะคะ แล้วแปะทองคำด้วยนะคะ ที่นี่นะคะ อาจารย์เอาพี่ตุ๊กนะคะคุณตุ๊กต้องบอกคุณตุ๊ก พี่ตุ๊กเนี่ยทำเกี่ยวกับพิธีกรรม พี่ตุ๊กเป็นพราหมณ์เนาะ พี่ตุ๊กเป็นพราหมณ์ แล้วพี่ตุ๊กเคยมีอาชีพที่เป็นแม่เป็นช่างทำผมมาแล้ว 20 ปีนะคะ น้ำท่วมปีไหนนะคะพี่ตุ๊กปี 54น้ำท่วมปี 54นะคะคุณตุ๊กน้ำท่วมปี 54แกก็มาทำเป็นพราหมณ์ที่อุดรธานีทำพิธีกรรมต่างๆ อาจารย์ให้ไปบวงสรวงที่กรุงเทพด้วย แล้วอาจารย์ให้มาอยู่สาขานี้ช่วยด้วย เพราะตอนนี้ต้องบอกว่าคนอยากสักลายมือเยอะมาก อาจารย์ก็เลยมาเพิ่มเติมเรื่องลายมือให้คุณตุ๊กนะคะ วันนี้นะคะ แล้วก็พี่ตุ๊กเนี่ยคือสามารถคือแบบ ดูดวงอยู่แล้ว พี่ตุ๊กเรียนดูดวงมาอยู่แล้วนะคะ ใครสักคิ้วที่นี่นะคะ อาจารย์ครูปาวสักคิ้วให้พี่ตุ๊กเป็นคนแปะแผ่นทองนะคะ ลงโอมให้นะคะ ทองแท้ๆเลยนะคะ เปิดซับ สวยด้วยเฮงด้วยนะคะ ที่นี่นะคะ ค่อยๆทำ สวยแค่ไหนดูสิคะเนี่ยเป๊ะมาก สักคิ้วเหมือนเขียนนะคะ อันนี้คือคิ้ว จะบอกว่าถาวรมันก็ไม่ได้นะ ที่นี่ไม่สักถาวรนะคะ อันนี้สักคิ้วสไตล์แบบว่าฝังฝุ่นเบาๆ แต่แน่นด้วยหางเนาะ
ใช่ค่ะ
หางแหะแน่นแต่หัว เบาๆ หางแน่นๆ พี่ตุ๊กเตรียมขันหน่อย เอาเงิน9 บาท ขอชื่อนามสกุลพี่เขา หรือมาเอ่ยชื่อตรงนี้ก็ได้ เอาขันมา เอาแผ่นทองเตรียมมาเลยค่ะ ข้างละ3แผ่น พี่ชื่ออะไรคะ
สมานมุทุตา
อ๋อพี่สมา
ชื่อเพราะเพราะ
ชื่อสมาน
แต่ผู้เฒ่าสมัยก่อน
นะ สมานดีดีมุสุตา
<laughs> มุทุตา
สมานเป็นคำเป็นความหมายว่าอะไรคะ
เชื่อม
เฮงรวย ใช่ไหม เฮงรวยเชื่อมความเฮงความรวย
จ้ะ
ถ้าไปเปลี่ยนเป็นสมานทรัพย์จะรวยกว่านี้อีกพี่
ว่าเปลี่ยนเป็นสมานใจแต่ว่าเอาโอเคละไม่เปลี่ยน
ถ้าสมานใจสมานใจเป็นแค่เรียกเรื่องความรักอย่างเดียว ถ้าเป็นสมานทรัพย์จะเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์ค่ะ จริง ถ้าทำต่อท้ายด้วยอะไรก็เป็นอันนั้นแหละ
มันเปลี่ยนยากในวีซ่ามันเปลี่ยนหลายอย่าง
ใช่ใช่วีซ่าเปลี่ยนถ้ามีแฟนต่างชาติ
ก็ไม่รู้
เมื่อกี้อาจารย์ดูดวงลายมือให้พี่เขามีไหนกำมือสิ
จ้ะ
เห็นไหมคะเขามีเส้นนะคะเมื่อกี้ยันวาดไปแล้วเขามีเส้นเครื่องบินนะคะมีแฟนต่างชาติ1,000,000%แล้วอุ้มมากตรงนี้นะคะ นี่ค่ะชัดเจนมากเรื่องลายมือนะคะชัดเจนมากนะคะเดี๋ยวค่อยมาจะสักลายมือกันนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะดูให้ ในเรื่องของการสักลายมือนะคะอาจจะบอกว่าถ้าคนอยากจะแก้เคล็ดนะคะ แก้เคล็ดแก้ดวงนะคะถ้ามี เม็ดดำน้ำตาลในฝ่ามืออะไรอย่างเงี้ยอยากจะแก้เคล็ดอาจารย์แนะนำนะคะให้แก้วันอาทิตย์กับอังคาร ถ้าจะเสริมให้ร่ำรวยหรือมีเสน่ห์ถ้าไม่มีดวงมีแก้เคล็ดอะไรก็จันทร์กับพฤหัสค่ะนะคะเราจะเลือกวันพระไม่สักนะคะ วันพระไม่ทำไม่สัก นะคะโอเคมาดูคิ้วทองคำโดยครูเปานะคะ เราจะแปะแผ่นทองอีกนะคะ เป็นคิ้วโหงวเฮ้งเลยค่ะนะคะ
โอเคเดี๋ยวเปลี่ยนแผ่นทองค่ะ
แปะทองนะคะสองข้างนะคะโอเคค่ะเห็นไหมคะดูสีสวยมากนะคะ
อืม
อันนี้เป็นคิ้วแก้เนาะเดี๋ยวครูเปาเดี๋ยวแปะแผ่นทองเสร็จแล้วตรงนี้เดี๋ยวคณะมาคอสกรีนนะลูก
ก็วันที่นัดลงมืออีกทีก็ได้
อ๋อนัดพี่ยังเหลือตรงนี้อัดสกรีนตรงนี้อีกนิดนึงนะวันที่มาสักลายมือค่อยมาขัด
จะล้างหรือสกินดีนะ
มันจะเป็นรอยเก่าเพราะพี่มีคิ้วเก่าแต่มันจางแล้วนะคะโอเคค่ะไหนเอากระจกมาให้คุณพี่เขาดูสิคะลูก พี่หมานดู พี่หมานดูคิ้วพี่หมานเอาถือไว้ ทีนี้ไม่ต้องเขียนคิ้วแล้วง่ายไหมคะชีวิต
อ๋อใช่
ง่ายมากไม่ต้องเขียนคิ้วแล้วสวยมากสวยมากดูค้างก่อนนะคะครูระดับประเทศมาสักให้นะคะไม่ใช่แบบธรรมดาพี่หมานเห็นรอยเก่าของพี่หมานไหมคะนิดนึงตรงนี้เห็นปะ
ไม่ต้องเขียน
เห็นไหม
มันตกค่ะค่ะ
จ้ะ
ที่มันเป็นรอยเก่าของพี่เดี๋ยวให้ตรงนี้ลอกหรือว่าแห้งกว่านี้ก่อนเดี๋ยวอาจารย์จะปิดตรงนี้ให้เอาสีสกินปิดตรงนี้ให้เด้งๆนะคะ
ค่ะ
เบาๆนี้ได้ให้มันจะได้เป๊ะหางแหลม
ค่ะ
หัวคิ้วเบลอๆนะคะสวยๆแบบนี้หมายถึงเรื่องทรัพย์ นะคะถ้าคิ้วตัวความโค้งของคิ้วโค้งแล้วสวยได้รูปหมายถึงเรื่องความรัก ถ้าหางแหลมๆเรียวๆอย่างนี้หมายถึงเรื่องของงานค่ะ
ค่ะ
มันเป็นคิ้วโหงวเฮ้งนะคะมาค่ะ
อ่ะมา
พี่ตุ๊กกำลังทำพิธีนะคะ ขอพ่อปู่นะคะ ดวงบารมีขอบุญบารมีของพ่อปู่พระพิฆเนศท่านนะคะ
ไม่มี9 บาทมีแต่แบงค์ยี่
9 บาทเปล่าขอ9 บาทเอานี่ไงอยู่กับอาจารย์มี เดี๋ยวเอาไปก่อนพี่ก็โอนเอานะ
จ้ะ
เดี๋ยวค่อยโอนเพิ่มเดี๋ยวแป๊บหนึ่งอาจารย์ให้5 6 7 8 9 9มาสิมือไม่ว่างเห็นไหมเนี่ย
อ่ะ
อีกบาทหนึ่งนี่เอานี่มันจับไม่ได้
ดีไหม
ทำคิ้วโหงวเฮ้งต้องดีสิคะ
จ้ะ
นิดนึง
อีกบาทหนึ่งหาสิ
มันเหรียญมันเยอะ
<laughs> เหรียญเยอะ
ไม่มีไปไหนก็มี
อะไร เกินมาเกินมา
แป๊บนึง8 9 6
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งค่ะ เร็วๆ
จะใส่นี่ให้
ไปให้ลุกเร็ว 9 บาทนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำบุญให้ เปิดดวงชะตาให้นะคะ โอเคค่ะ
สาธุพันเตท่านเจ้าค่ะผู้เจริญข้าพเจ้าขออาราธนาองค์ครูบาอาจารย์องค์พ่อพระพิฆเนศองค์พ่อแก่ และก็องค์ครูบาอาจารย์ที่เป็นของพี่อะไรนะคะ
สมานมุทุตา
เอ่ยชื่อค่ะดังๆเลย
สาธุขออาราธนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งมวลให้ปกปักรักษาให้เปิดดวงชะตาเปิดโหงวเฮ้งของพี่ สมาน เมื่อพุตาเมื่อการใดที่แผ่นทองนี้ถึงคิ้วก็ขอให้องค์ครูบาอาจารย์ที่เคยได้รับมาได้ปกปักรักษาและก็ให้มีโชคลาภมีการงานการเงินมีโชคทุกๆด้าน สิ่งที่ลูกหลานอยากที่มีพึงได้สาธุ รับก่อนนะ สาธุขัน เปิดทองเปิดโชคเปิดลาภนี้ที่เป็นแผ่นทองก็ขอ ให้ครูบาอาจารย์มาเปิดโชคเปิดลาภณบัดนี้สาธุ สาธุ ไปแล้ว
นอนเลยค่ะ วางไว้ตรงนั้นก็ได้
จะติดด้านขวาก่อนนะคะ เอาเรื่องการงานก่อนนะคะ สาธุ โชคจงบังเกิดงานจงบังเกิดเงินจงบังเกิดแด่ลูกหลาน
แปะหัวคิ้วซ้ายขวาสลับกัน
แต่เป็น
วาดเป็นแล้วนะเก่งแล้วนะ
อารัธนาองค์ครูบาอาจารย์องค์พ่อองค์แม่ที่ ลูกหลานได้ไปรับมานะ เอาจะติดตา อัคระ เรื่องเอาความรักต่อเลยเนาะ ใครเห็นใครรักใครเห็นใครเมตตา อันนี้เป็นทองคำบริสุทธิ์นะคะเมื่อเกลี่ยลงไปแล้วจะเข้ากลืนเข้ากับใบหน้าพี่เลย นึกถึงครูบาอาจารย์ที่พี่เคยได้ไปรับมานะคะให้ท่านมาช่วยเปิด องค์พ่อองค์แม่องค์พระแม่ สาธุสาธุ จงเป็น ผู้การงานการงาน
โอเคค่ะ เอาไว้ตรงเก้าอี้ก็ได้
สาธุข้าแต่องค์ครูบาอาจารย์ทั้งหลายทั้งมวลที่ได้มาเปิดดวงชะตาให้กับลูกสาวท่านแล้วขอให้เป็นพุทโธเปิดธัมโมเปิดสังโฆเปิดเปิดด้วยนะโมพุทธายะเปิดด้วยโลกาวิทูลเปิดด้วยบุญญฤทธิ์อิทธิฤทธิ์ทั้งหลาย เรื่องการงานโชคลาภความรักจงมีอยากได้เงินอยากได้งานอยากได้ความรักจงมีเงินจงมางานจงมาโชคจงมาเถิดณบัดนี้พุทโธเปิดธัมโมเปิดสังโฆเปิดเปิดด้วยนะโมพุทธายะเปิดด้วยโลกาวิทูล
รวยนะทีนี้ได้เงินสมใจแล้ว
นะโมชานะกามิตินะอะอุอุสวะอิอิสวะอุ
ไม่มันเป็น
โมพุทธายะ
รู้ที่แกทำแกเหนื่อยแล้ว ทำงานเดือนกว่าไม่ได้พักเลย
ที่จะรับองค์ปู่องค์ย่ามา ปู่ย่ามา
เราไปซื้อส้มตำวิ
ขันครูบาอาจารย์
ไปต้มหน่อไม้
ขึ้น ขันบ้างจะได้มีโชคลาภนะคะวันพระวันอะไรพี่ก็แต่งขันให้ท่านบ้างไปรับท่านมาแล้ว
ไม้มีแล้วข้าวก็มีแล้ว ซื้อส้มตำให้หนูร้านนี้ตำอร่อย ก็ได้ค่ะ
นี่ได้ทองคำเลย ได้คิ้วทองคำนะคะ ค่ะ อันนี้แล้วแต่ความเชื่อนะคะ อาจารย์ทำแล้วอาจารย์เฮงมาก อาจารย์ทำกับครูปาแล้วเฮงอาจารย์ถึงอยู่ได้ทุกวันนี่ไง คือที่ดินสักวาไม่มีตอนนี้มีเป็นร้อยไร่
อะไรคะ
ก็เพราะว่านี่แหละทำคิ้วโหงเฮงทำสักลายมืออะไรกันนี่แหละค่ะ โอเคค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเช็คให้ค่ะ
เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะเดี๋ยวครูปาดูให้
แต่ทองเนี่ยก็คือมันจะกลืนเข้าไป
มันจะกลืนกับผิว
ในผิวพี่เลยนะคะ
นะคะพี่ชอบคิ้วนี้ไหม
ดูไลฟ์สดได้
ชอบค่ะชอบค่ะ
ชอบไหม ไม่ต้องเขียนแล้วเนาะ
จ้ะ
ดีกว่าไปสักแบบว่ามั่วๆแล้วแบบว่าดำๆเขียวๆเนาะ
หมอกระเป๋า
หมอกระเป๋าดูดิ
หมอกระเป๋า
อ่ะเคยเห็นแถวบ้านเราสักหมอกระเป๋าแล้วเป็นยังไงคะ
อืมมันเขียว
มันเขียวนั่นแหละมันสักแล้วมันเขียว
อันนี้มันจะออกแบบว่าสีที่พี่อยากได้เลย
อันนี้มันเป็นสีนาโน มันจะเป็นน้ำตาลเข้มเนาะอ่อนกว่าผมอีกนะ
อืม จ้ะ
เรามองดูหน้าตาเราอ่อนวัยอ่อนกว่าเยาว์นะคะอ่อนวัยอ่อนเยาว์นั่นแหละนะคะแล้วดูดีมากไม่ต้องสักคือไม่ต้องเขียนเลยตื่นมาไปเลย
จ้ะ
สวยนะคะ ไม่ต้องมาเขียวมาดำมาปริงอะไรให้วุ่นวายนะคะ ครูเปาสักอยู่โบตี15,000นะคะ อันนี้โควิดอาจารย์มาแบบว่ามาช่วยเปิดสาขาอุดรจริงๆอุดรเปิดมา9 ปีแล้วแต่ทีนี้เนี่ยแต่ก่อนอยู่หลังแมคโครนู่นนะคะให้น้องสาวอีกคนนึงอยู่ตอนนี้เขากลับสกลแล้วอาจารย์ก็เลยอ่ะเปิดเองทำเองเลย นะคะก็นี่แหละตามนี้เลย อาจารย์จะมาสอนทุกเดือนนะคะต่อไปนี้ มาเดือนละ5 ถึง 7 วันแล้วแต่อาจารย์มาทุกเดือนสาขาอุดรแต่ส่วนมากอยู่กรุงเทพอยู่มากกว่ากรุงเทพเป็นโรงเรียนใหญ่เลย ค่ะ โอเคนะคะใครสนใจที่จะเรียนนะคะไม่จะเรียนสักลายมือนะคะเรียนสักลายมือกับอาจารย์นะคะเรียนสักลายมือเรียนสักลายมือกับอาจารย์นกแก้วกับพี่ตุ๊กนะคะหรือจะสักลายมือเลยก็ได้แก้ดวงชะตานะคะดูดวงก็ได้นะคะหรือจะสักคิ้วโหงวเฮ้งกับครูปากับอาจารย์นกแก้วก็ทักเข้ามาได้นะคะ โอเคค่ะทัก inbox นะคะสวัสดีค่ะเมื่อกี้ใครจะเรียนทัก inbox มานะคะ ทัก inbox มาจ้ะ